สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาเพราะว่าโฟเคอาร์สมาร์ทคาร์ครับก็จะมาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษครับผมกับกระบะมิตซูบิชิ triton 2.5 GLX ครับปี 2019 ครับกับราคาเพียงแค่ 329,000 บาทเท่านั้นนะครับผมผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็คันนี้ จะได้ในส่วนเรื่องชุดไฟหน้านะจะเป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นงานโครเมียมรอบๆแบบนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกที่อยู่ในโคมเดียวกันแบบนี้เลยนะกระจังหน้าก็คือจะเก็บมาเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยแล้วก็จะตัดกับที่โลโก้ด้านหน้าครับก็จะเป็นโลโก้โครเมียมนี่มาดูด้านข้างกันต่อครับรุ่นนี้ก็คือจะได้รุ่นใหม่แล้วรุ่นใหม่ก็คือเขาจะทำเป็นเหลี่ยมโป่งล้อออกมาแล้วนี่นะครับ โอเค
อ่า
นี่
รับล้อได้เยอะไหมอย่างเงี้ย10 นิ้ว
ล้อ น่าจะประมาณสัก9 ครึ่ง 10 ครึ่งนะครับผม9 ครึ่ง 10 ครึ่งแล้วก็ยางแบบว่าอาจจะไม่ได้ซีรีส์ที่หนามากนะก็มันก็จะอยู่ในซุ้มล้อพอดี
อ๋อยังได้อยู่นะเวท
นะครับ ใช่เพราะว่านี้ล้อเดิมก็ประมาณ7 นิ้ว 7 นิ้วครึ่งอะไรเงี้ยมันก็ยังอยู่ในซุ้มล้อแบบว่า
มันเหลือ
ลึกๆเลยใช่ครับ โอเคล้อแม็กนะอันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กเดิมศูนย์ขอบ16 นิ้วส่วนยางเนี่ยเป็นยางปี24 4เซนเลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับก็จะมีเป็น กระจกมองข้างครับเป็นงานโครเมียมมือเปิดโครเมียมนะครับแล้วก็จะมีคิ้วกันศาสตร์นะครับเรื่องของออปชันอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีมากนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบเป็นรุ่นท็อปมากขนาดนั้นนะครับเราก็ มาให้ดูเป็นรุ่นคุ้มทุนอีกหนึ่งรุ่นนะครับหรือว่าจะซื้อไปสร้างเครดิตกันอย่างเงี้ยนะครับหรือจะซื้อเป็นเงินสดอ่ะมันก็คุ้มอยู่แล้วนะครับ นี่ โครงสร้างโอ้เรียบร้อยหลุดหมดเลย
ให้ดูแบบจุใจอะ
<laughs> ใช่ครับ รถต้องไม่มีอุบัติเหตุชนหนักหรือว่าพลิกคว่ำแต่อย่างใดนะ โอเค ครับผม เดี๋ยวค่อยมาเก็บต่อนะครับแล้วก็นี่ครับโครงสร้างนี่เลย ตามน็อตตามซอกพวกนี้นะครับผมอยู่เหมือนเดิมนะเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับผมน็อตต้องไม่มีร่องรอยการแกะการถอดใดๆนะครับ เบาะที่นั่งด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนัง ส่วนพนักพิงด้านหลังเนี่ยจะเป็นงานเดียวกับ เบาะคู่หน้านะครับก็คือจะคุมโทนเหมือนกันหมดเลยนะนี่
อืม
ก็คือจะเป็นเบาะดำแล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีเทาลวดลายฉลุมานะครับโอเคเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่อง ผ้ายางปูพื้น
อ่าเป็นอันนี้ใช่ไหม
นะครับผ้ายางปูพื้นนะของทาง KR Smart Car นะครับ
ใช่ปะ ใช่พยางค์
อันนี้ผ้ากระดาษ
อ๋อ โอเคหล่อครับ
โอเคนี่ผ้ายางปูพื้นเนี่ยแล้วก็ว่าเรารอเล่นอยู่โอเคครับ นี่ครับทั้ง4แผ่นใส่อะไรเรียบร้อยนะครับโครงสร้างโอเคเลยด้านนี้แล้วก็นี่ด้านหลังครับเหมือนกันเลย นะครับ เรื่องสีนี้คือได้ค่อนข้างเดิมเลยนะคือเราจะยังไม่ได้แบบว่าไปสาดสีอะไรให้ใหม่นะครับอาจจะมีร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมร่องรอยเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ก็เดี๋ยวน่าจะขัดเพิ่มมันก็จะ จางลงไปนะครับอ่ะมาดูด้านท้ายกันด้านท้ายก็จะเป็นไฟ LED และตรงเนี้ย นะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้ยาวลงไปทั้งหมดนะถ้าแบบยาวลงไปมันก็จะอยู่ในตัวแบบ top หรือในตัวสูงอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่นี้ก็คือจะเป็น LED สี่เหลี่ยมอยู่นี้นะครับไฟท้ายไม่บิ่น ไม่ร้าวนะ ไม่บิ่นไม่แตกไม่ร้าวใดๆเลยนะครับ
ช่องว่างไหม
แล้วก็จะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับไฟเบรกดวงที่3เนี่ยมันก็อยู่ตรงขอบกระบะแบบนี้นะครับในตระกูล
อ่า
มิตซูนะครับผมแล้วก็พวกโตต้าพวกนี้จะอยู่นี้แต่ถ้าเป็นพวกอีซูเชฟอะไรพวกนี้มันก็จะอยู่ตรงหลังคานะครับอ่ะแวะดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างนี้เลยครับท่อเดิมๆล้อยางอะไหล่มีให้นะครับผมทรงเดิมๆเลยนะครับ
ไม่มีกล้องโหลดนะ
ทรงเดิมทุกอย่างเดิมสนิทเลยนะคันนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับมานิดนึงครับ
ไปดูห้องเครื่อง
อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับมาดูห้องเครื่องแล้วก็จะได้วนไปด้านนู้นทีเดียวนะครับผม โดยรวมก็โอเคนะ สีสันนะครับสภาพโอเคผ่านเลยนะครับ ให้ดูกันได้แบบว่าใกล้ๆทุกซอกทุกมุมนะครับดูได้หมดเลย เพื่อที่ว่าคุณลูกค้าอยู่ไกลๆนะครับก็จะได้ตัดสินใจ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นะครับ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าคุณลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองอะแค่ว่าดูในมือถือนะครับ ก็จะพยายามสอดส่องทุกซอกทุกมุมนะครับ ก็ เข้ามารับชมรถตัวจริงนะครับผมในที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นะครับเขตจังหวัดนครปฐมครับเส้นถนนมาลัยแมนช่วงหลักกิโลเมตรที่14ครับอยู่ฝั่งขาออกมาจากตัวเมืองที่จะมุ่งหน้าไปกำแพงแสนไปโซนบุรีนะครับผมคันนี้ก็เดี๋ยว รอไป ขัดเคลือบเงาให้อีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่ารถมันยังไม่เรียบร้อยไงพวกน้ำยาห้องเครื่องเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงเลยก็ขอมารีวิวก่อนนะครับ คันหน้าด้านขวาด้านซ้ายนะครับตัว L ตัว R อยู่ครบอันนี้คือผมดูให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็อันนี้ ไม่แน่ใจอะน่าจะเป็นพวกกล่องล็อก
อ้าว
Air4 แล้วพวกเนี้ยนะครับผมก็ถ้า ชื่นชอบก็จะใส่ไปก็ได้หรือถ้าไม่ชอบก็ไปถอดขายไปถอดอะไรก็ได้เลยนะครับ
แล้วก็ด้านบนเม็ดอาร์ค
ใช่ครับเม็ดอาร์ค
สวยๆนะ
ฝากระโปรงนะครับผมยังอยู่ครบแต่ว่าส่วนมากมิตซูเนี่ยรุ่นประมาณนี้เขาจะไม่ค่อยได้ให้แผ่นกันความร้อนมานะครับส่วนมากคือเปิดมามันจะโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ
อ่า
โอเคครับผม อ่ะด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเนี่ยล้อยางนะครับดูแลให้เป็นอย่างดีสีสันโดยรวมโอเคเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างดูแลให้เรียบร้อยมีรับประกันให้แบบทุกจุดนะครับผม นี่ครับเป็นกระจกโครเมียมติดตั้งคิ้วกันศาสตร์นะครับ โดยรวมก็โอเคนะแต่ว่าตรงกระบะเนี่ยเขาจะมีเป็นลูกยางขอบกระบะมานะครับ ทั้งสองด้านเหมือนกันนะ โอเค ฝั่งนี้ครับ
ไปดู เลขไมล์กันหน่อย
เดี๋ยวดูเลขไมล์แล้วก็ให้ดูออปชันข้างในกันด้วยนะครับ เลขไมล์น้อยครับผมเพิ่งจะ 60,000 กว่าโลเอง นี่
น้อยนะ
ก็จะได้พวกกระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างก็คือข้อดีของมิตซูเนี่ย ถึงจะไม่ได้เป็นตัวท็อปก็จะได้ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะกระจกมองข้างนะครับเดี๋ยว เนี่ยโหมดมันอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่า
ฟังก์ชันออปชันต่างๆโอเคครับ ปึ๊บขึ้นไปครับ จะปรับเบาะหลบก่อน
ครับผมสวยงาม
โอเค แล้วก็มิตซูรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คือต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทด้วยนะ เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทอันนี้ก็เครื่องยนต์เดิมๆนะท่อเดิมๆที่เราพาไปดูกันมา แล้วก็จะมีส่งเรื่อง เอาพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยก็จะเป็นระบบ
วิทยุ
multifunction นะครับผมก็ถ้าตัวท็อปเนี่ยมันก็จะเป็นจอเครื่องเล่นนะครับแต่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ท็อปมากก็จะได้เป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 ใช้งานได้ตามปกตินะครับระบบแอร์จูนมือ ปรับได้เลือกได้เลยแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะครับช่องเสียบ USB นี่ก็เป็นช่องชาร์จไฟนะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับถ้าว่าเป็นตัวสูงเนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 MIVEC Twin Diesel วันนั้นก็จะเป็น เครื่อง 6 เกียร์นะครับแต่ถ้าตัวเตี้ยเครื่อง 2005 เนี่ยจะได้แค่ 5 เกียร์นะครับ ช่องวางของใส่ของนะครับผมใช้งานได้ปกตินะโอเคเกะด้านนี้ นี่ครับก็มีพวกเอกสารเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ในเก๊ะแล้วก็จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าครับ แล้วก็เช็คระยะถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วนะที่10,000 โลต่อไปก็เข้าที่ 73,000 กว่าโลได้เลย
ครับผม
นะครับติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้แล้ว ขออภัยครับที่บังแดดนะครับผมฝ้าเพดานโดยรวมก็คือสะอาดสะอาดนะครับไม่มีร่องรอย ฟกช้ำใดๆนะครับร่องรอยการเจิมก็คือ
ไม่มี
ไม่มีมาเลยนะครับไม่มีมาเลยก็อาจจะมีบ้างจุดนิดๆนะครับตามอายุ
ตามการใช้งาน
ใช่ครับผมตามอายุการใช้งานนะครับโดยรวมก็ถือว่าผ่านเลยเพราะว่าได้ราคาด้วยได้ปีด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปสรุปกันที่ ด้านล่างกันต่อ นะครับผม ไปครับ
ตัด สวย ใช่เรือสอง
ครับผมก็สำหรับท่านที่สนใจนะกับ Mitsubishi Triton ปี 2019 คันนี้ครับกับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 329,000 บาทเท่านั้นนะครับผมซื้อเงินสดครับ มีเลี่ยมพร้อมโอน ไม่บวกแวตเพิ่ม ซื้อเงินผ่อนผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็ฟรีทุกค่าดำเนินการนะพรบภาษีเดี๋ยวมีให้นะครับ แล้วก็ ต้องการโปรโมชั่นเพิ่มเติมอะไรเนี่ยก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะมารับชมรถตัวจริงก็มาได้ทุกวันนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับของเราหยุดทำการในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ วันที่ 31 1 แล้วก็ 2 นะครับ เปิดให้ทำการวันที่ 3 มกรา นะครับผมก็ ชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยครับผมสนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้ทุกๆช่องทางของ KR Smart Car นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกด Subscribe กันเยอะๆนะครับ แล้วในคลิปถัดไปครับ จะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โอ้ย